โอ้โหเสียงยังดังไม่พอเลยขอเสียงให้กับญาญ่าอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนี่บอกแล้วถ้าร้อนเราร้อนด้วยนะฮะนี่สวัสดีครับญาญ่าจ๋า
สวัสดีค่ะพี่เดียว
น่ารักมากน่ารักมากเมื่อกี้เห็นแดนเซอร์ด้วยนะยืนกันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมีคนหนึ่งลงไปก่อนเขามีท่าเรียกเพื่อนด้วย
วันนี้เหรอคะ
<laughs> แบบนี้เรียกเพื่อนนะบอกว่าเดี๋ยวน้องญาญ่าจะออกมาแล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมเลย
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างจ๊ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเป็นตัวแทนของโชกุบุตสึโมโนกาตารินะคะมามอบความสนุกสนานให้กับทุกๆท่านค่ะแฟนๆของโชกุบุตสึค่ะ
ครับผมแล้วเคยเล่นฟองโฟมอะไรแบบนี้มาก่อนไหมฮะ
ใช่ จริงๆไม่เคยเลยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะก็จริงๆตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้มาโชว์ต่อหน้าบ่อโฟมนะคะใช่ค่ะซึ่ง
เหรอ อ๋อแบบนี้แล้วก็ คือจะลงไปเล่นก็ได้จะขึ้นมาก็ได้ใช่ป่ะ
หนูเหรอคะลงไปเล่นได้
ได้ป่ะ
ได้ไหมคะมีพื้นที่พอไหมคะ มี
ขอโทษนะครับงานแถลงข่าวน้องสัญญาไว้ไป
ว้าว
จำได้อ่ะจำได้เดือนสองเดือนก่อนสัญญาว่าจะลงนะ
อ๋อใช่นั่นน่ะสิคะแต่ว่าเราต้องลงพร้อมกันใช่ไหมคะ
ได้เดี๋ยวเราเล่นกิจกรรมให้เสร็จก่อนเดี๋ยวลุยกัน
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
นะดีไหมดีนะ โอเคเลยนะครับดังนั้นวันนี้น้องญาญ่ามีรางวัลมีเกมมามอบให้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรยังไงบ้างอธิบายให้ฟังหน่อย
คือจริงๆวันนี้นะคะนอกจากจะมีกลิ่นหอมจากวิปโฟมนะคะโชกุบุสึโมโนกาตาริแต่ว่าเรายังมีเกมสนุกๆที่จะมามอบให้ทุกคนด้วยค่ะแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตของพี่ไอซ์
ครับ จ้ะ โอเค
ศรัณยูแล้วก็ญาญ่ากับพี่ณเดชน์ด้วย
มาเต็มมากันเยอะเลยนะฮะดัง
โหสุดๆค่ะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับงั้นอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าหลายคนเริ่มร้อนแล้วญาญ่าปกติคลายร้อนยังไง
หนูเหรอคะ
ทำไงดี
คือจริงๆญาญ่าเป็นคนที่มีความสุขกับการอาบน้ำมากๆค่ะ
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะก็จริงๆตอนที่อาบน้ำนะคะจะมีความสุขเพราะว่าเรามีโชกุบุสึโมโนกาตาริค่ะ
โอเค ครับ อ่าฮะ
ซึ่งวิปโฟมของเขานะคะจะนุ่มมากแล้วก็กลิ่นหอมสุดๆใช่ทำให้เรามั่นใจตลอดทั้งวันเพราะว่ากลิ่นมันหอมสดชื่นจริงๆ
ถูก จริง ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นวิธีคลายร้อนที่อาบน้ำพร้อมกับวิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริที่หอมแล้วก็นุ่มมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
ดูแลผิวเราด้วย
ใช่
นะจ๊ะอ้าวแล้วครับมาเล่นเกมกันดีกว่าทีนี้ทุกคนอยู่ที่นี่มีสิทธิ์หมดเลย
เย้ ใช่ค่ะ
นะฮะจับรางวัลไม่ได้จับรางวัลจับรายชื่อก่อนนะเอาขอเชิญกล่องรายชื่อเลยนะครับอันนี้เป็นกล่องของญาญ่านะใครที่ลงทะเบียนไว้เตรียมลุ้นนะครับ
ได้ ขอใคร
และจ๋าเดี๋ยวทักทายข้างบนนะพี่เล็กน้อยด้วยนะจ๊ะฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ได้ยินผมปะจ๊ะ
อิจฉา
อยู่ห้องแอร์กลางร่มด้วยเหรอ
พี่เขากางร่มด้วยร้อนร้อน
เอาร้อนเหรอ ข้างบนก็ร้อนแดดแรงนะสู้ๆนะสู้ๆนะเดี๋ยวเจอกันนะก็บนร้อนไม่แพ้ข้างล่างเหมือนกัน
ได้ค่ะ หนู หยิบกี่ชื่อดีคะพี่เดียว
อะไรนะจ๊ะ
หยิบกี่ชื่อคะชื่อเดียวใช่ไหมคะ
หยิบทั้งหมด3เลย3ชื่อ3คนเลยนะจ๊ะอ่ะมา คนแรกนะครับคนแรกนะครับยินดีด้วยครับคุณนัทนิชาครับมีไหมฮะนัทนิชาเที่ยงทัศน์ครับอยู่ไหมฮัลโหลฮัลโหล
นี่ค่ะพี่ค่ะอยู่นี
ที่ไหนเอามาเลยโอ้โหมาคุยกัน่เมื่อกี้เอง มาเลยมาเลยครับมาเลย อยู่ในร่มมานานแล้วมาร้อนกับพี่เลย
เออ
เชิญครับ
ได้เชิญค่ะ
มาแล้วนะหนึ่งคนนะครับญาญ่าจับต่อเลย้จ้ะอีกสองชื่ออีกสองชื่อ
เย จับต่ออีกสองชื่อโอเค อ่าฮะ รบกวนพี่เดี่ยวช่วยอ่านด้วยค่ะ
ครับผมได้เลยครับยินดีด้วยนะครับคุณขึ้นต้นด้วยออ่าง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 คุณอัคนาครับคุณอัคนาพงพิไล พงพิไลพุทธครับผมอยู่ไหมฮะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยข้ามนะครับเชิญเลยครับมารอด้วยกันเลยมา
นี่โอ้โห ออก รบกวนออกมาจากแดดออกมาจากร่มมาเข้าสู่แดดกับพวกเราค่ะ
โอ้เม็ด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 วันนี้เราลุยกันเรากล้าท้าแดดเลยครับวันนี้
คน แน่นอนค่ะ
ต่อมาครับอีกหนึ่งคนนะครับผู้โชคดีนะครับได้แก่ขอให้อยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ด้วยนะครับคุณรัชดาพรชัยสิทธิ์ครับผมยินดีด้วยนะครับอยู่ไหนเอ่ยข้างบนเปล่า
คุณรัชดาพร
ข้างบนเปล่ากลุ่มนี้เปล่ารอส่งตัวแทนมาเลยจ้ายินดีด้วยนะครับยินดีด้วยส่งตัวแทนมาเลย ครบแล้วนะฮะ3 ท่านนะครับ
ครบแล้ว เป็นยังไงคะร้อนไหมคะ
ตัวเองทีมงานจัดมาให้จ้ะ
อ่าฮะขอบคุณค่ะ
อะไรนะอะไรนะอ๋อน้องณเดชน์จัดมาให้เหรออ๋อโอเคโอเค ลีลามันดีมากเลยเนอะ น่ารักเลย ณเดชน์ของพี่ไม่มีเหรอครับพอกับหมวกแก๊ปมีปีกข้างหน้าสักอันก็ดีนะ โอเคมาลุยกันต่อเกมนี้ขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยครับตรงกลางเลยเดี๋ยวกันนะ
สวัสดีค่ะ
เนื่องจากมันต้องใช้พื้นที่ใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตมาด้านหลังดีกว่าเนอะเอาชัวร์ๆนะครับข้ามมาในนั้นระวังนะลูกนะระวังนะ โอเคข้ามมาเพราะต้องใช้พื้นที่เยอะและความมั่นคงนะครับเกมนี้มีชื่อว่าโชกุสึฮุลาฮุลาฮาเฮ
ว้าว
เคยเล่น
หนู ฝึกมาตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้วค่ะใช่ค่ะ
จริงเปล่า งั้นเดี๋ยวญาญ่าทำให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะมีเพลงเปิดนะเพลงเปิดให้โชว์ให้เต้นนะต้องควงพร้อมลีลาด้วยพร้อมลีลานะ นี่
เออโอเคพร้อมค่ะ
เอาญาญ่าครับเชิญก่อนเลยครับอยู่ด้านหน้าเลย โชว์ตรงนี้เลย
แล้วกติกามีอะไรบ้างคะ
จ๋า
กติกามีอะไรบ้างคะ
กติกานะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่าเพื่อความสะดวกของแต่ละคนเลยผมเพิ่มให้ ควงส่วนไหนของร่างกายก็ได้ ควงอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เนี่ยไม่ใช่ควงเรือรู้ ควงส่วนไหนก็ได้ยกเว้นมือกับแขนครับ คอเอวขาได้หมดเลยแล้วแต่ความสามารถนะฮะแล้วแต่ความสามารถเลยญาญ่าจับตรงไหนดี
สาธิตแต่ละที่ไหมคะ
เอาได้ไหมอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ
ไม่ได้จับโยนน้ำนะครับไม่ได้จับโยนน้ำนะครับ
ได้ค่ะ
เอาโค้ชเดี๋ยวพี่เทสก่อนนะ อันนี้เป็นคอก่อนแล้วเราจะปึ๊บ ลีลาได้ลีลาด้วยเล่นด้วย เอาต่อไปเอวต่อไปเอวมาปึ๊บปึ๊บ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาขาได้ไหมขาได้ไหม ขาค่อนข้างยากขาค่อนข้างยาก
ขาเหมือนจะยากค่ะ แนะนำไม่ต้องทำขากันนะคะ
นะฮะเอาเอวกับคอนะครับมาแล้วครับญาญ่าจะแข่งกันด้วยป่ะ
ค่ะ ฮะ
4 คนเลยป่ะ
อยากให้ย่าดูหรือว่าแข่งคะ
เอาไงดีลูกเอาไงดี
แข่งแข่ง
แข่งนะ
แข่งโอเคได้ค่ะ
ตัวเองชื่ออะไรจ๊ะ น้องปูครับ น้องมด น้องพิมใช้ส่วนไหนครับ เอว เอว เอวนะโอเคครับงั้นยืนกลางแขนเลยกลางแขนเลยนิ้วชนนิ้วนะนิ้วชนนิ้วกลางแขนเลย เติมปั๊บเติมปั๊บแล้วครับพอดีมาร์คเป๊ะๆเลยนะฮะทีมงานแจกคนละหนึ่งห่วงคนละฮุบเลยรวมถึงน้องญาญ่าด้วยนะฮะ เดี๋ยวมีเพลงขึ้น วิธีการก็คือจัดได้เลยเต็มที่ เอาให้ยับเต้นให้ยับนะฮะให้สนุกเลยนะครับลีลาต้องมามือนี่ต้องแบบควงควง ขานี่จะยกยังไงก็ได้นะฮะแต่เอวต้องประคองฮูลาฮูปให้อยู่นะฮะโอเคให้ซ้อมก่อนให้ซ้อมก่อนคนละหนึ่งรอบ1 2 3มา พอได้อยู่กติกาคือครับใครครับตกก่อนตกรอบตกรอบหรือคนสุดท้ายชนะได้ของรางวัลไปนะฮะ น้ำมันเบานะมันเบานะเดี๋ยวทีมงานช่วยดูด้วยน้องๆช่วยกันดูด้วยนะเดี๋ยวเราช่วยกันตัดสินข้างบนด้วยนะครับนะเดี๋ยวรอเพลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณค่อยเริ่มนะเอา music มา อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง บอกว่าอย่าเพิ่ง เราเป็นต้นแบบเนี่ยเราต้องให้เขาดูอย่าเพิ่งเปิดเพลงก่อนเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณค่อยเล่นโอเคป่ะโอเคนะ อย่าพี่ให้แต่พี่วิ่งมาเยอะพี่เหนื่อย น่ารักมากน่ารักมากเอานะ music มา เต้นก่อนโยกก่อนโยกก่อนโอ้โหน่ารักมากน้องบูมาน้องบูมา1 2 3เริ่ม ตกแล้วตกแล้ว เดี๋ยว ทำไมเกมมันสั้นจังเลยอ่ะ ยังไงนะ
มันเบาค่ะมันเบามันเลยควงมันควงยากนิดนึงค่ะ
เฮ้ย มันเบามากใช่ไหม อย่างนั้นเราต้องขอให้น้องสู้ๆนิดนึงใส่เอวให้แรงนิดนึงงั้นญาญ่ามาอยู่กับพี่
ใช่หนูว่าหนูดูดีกว่าค่ะ
แล้วมาช่วยพี่จับนะว่าใครโอเคไหม
ได้ค่ะหนูอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
คนละฝั่งคนละฝั่ง
แต่ว่าต้องใช้เอวเยอะจริงๆค่ะต้องแบบว้าวว้าวไม่งั้นมันไม่ไป
ต้องใส่เอวหนักเพราะว่ามันค่อนข้างเบาญาญ่าบอกค่อนข้างเบาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นญาญ่าช่วยพี่ดูนะ โอเคนะ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้นะอยู่นี่ ขออนุญาตนะฮะ
จริงๆเราควรจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะเพราะมันไม่มีแดด
เราก็อุตส่าห์จะมาตากแดดด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอานะขออนุญาตดูเป็นหลักเลยนะตัดสินใจจากน้องนะคะโอเคครับ music มา1
ได้ค่ะ
2 3ไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตบไปแล้วตบไปแล้วยังไงตบแล้วตบแล้วด้วย
เย้
คนใครคนใครครับ
คนกลางค่ะพี่มด
คนกลางชนะไปขอเสียงปรบมือด้วยนะ
นะคะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยน่ารักมากๆนะครับเก็บของด้วยนะคะเก็บของด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวให้น้องญาญ่ามอบรางวัลนะครับเราจะมีรางวัลมอบให้ด้วยนะเดี๋ยวให้กับผู้ที่พลาดท่าไปก่อน
ได้ค่ะ
นะเพราะเขาแพ้ไปก่อน จากท่านแรกเลยท่านแรกเลยนะครับ ใครที่พลาดท่าเมื่อกี้ฮะมาก่อนเลยครับผู้ชนะไว้ก่อนนะผู้ชนะไว้ก่อนเนาะมา นี่มอบรางวัลนะครับ นะบอกเพื่อนถ่ายมวยโฟนได้เลยนะฮะถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึงโอเค ขอบคุณมากนะจ๊ะ ให้เพื่อนช่วยถ่ายรูปให้ก็ได้นะฮะนี่เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ Shokubutsu Monogatari จะให้ขอบพระคุณนะครับอีกหนึ่งท่านเลยค่ะเชิญค่ะ มาเลยขอบคุณนะฮะที่ขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับเป็นเกมน่ารักน่ารักนะครับจากน้องญาญ่าด้วยนะฮะนี่คือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับบริหารเอวนิดนึง ขอบคุณมากนะครับนี่ได้ของพิเศษไปด้วย <laughs> มา ผู้ชนะของเรานะครับขอเชิญเลยขอเชิญเลยผู้ชนะนะฮะ โอเค อันนี้พิเศษหน่อยพิเศษหน่อยขอเสียงปรบมือกับผู้ชนะด้วยนะครับ ตอนนั้นกำลังโอเค น่ารักมากอย่าเพิ่งไปแต่เดี๋ยวเรามีถ่ายรูปรวมด้วยถ่ายรูปรวมด้วยนะครับไหนขึ้นมาแล้วนะครับเอาให้เต็มที่เลยนะฮะวันนี้เป็นหนึ่งเกมเดี๋ยวน้องญาญ่านะครับโชว์ไปแล้วนะจ๊ะเล่นเกมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีโชว์ต่อเนื่องกันอีกนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับในวันนี้เราโชว์กันเต็มที่แน่นอนนะครับตอนนี้ใครที่ยังสนุกสนานคึกคักกันอยู่นะฮะสามารถลงมาเล่นโฟมกับเราได้นะครับเย็นเลยเย็นสบายเลยนะฮะตอนนี้นะ ขอบคุณมากนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ แหมเบาไปนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
แรงโน้มถ่วงมันเลยน้อยก็ต้องใช้เอวเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
นะสนุกมากไหมครับเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะสนุกค่ะ
ก็เป็นที่คึกคักกัน
เรา ยังมีอีกหลายอย่างที่ ให้ทุกคนเล่นกันค่ะ
ครับผมนะติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะครับซึ่งต่อไปนี้น้องญาญ่าจะมาโชว์
ใช่
สิ่งที่อีกหนึ่งสิ่งที่ถนัดมากก็คือ <laughs>
<laughs> วันนี้ญาญ่าจะร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงเพลงอะไรครับ
ใช่ ร้องเพลง รบกวนมารักกันค่ะ
อะไร อันนี้เป็นคนดูแลเป็นคนดูแลเป็นทีมงานเป็นทีมงาน
ร้องเป็นใช่ไหมคะ โอเคค่ะเพราะว่าญาญ่าจำเนื้อไม่ค่อยได้
รบ ช่วยร้องด้วยรบกวนมารักกันเนี่ยเขาจะมีท่า
ช่วยร้องด้วย ใช่ไหมคะ
นะมีท่าประมาณไหน
มีท่าประมาณนี้ค่ะ
อ่า ฮะ
ชี้ชี้กวักกวักชี้ชี้กวักกวัก
อย่าง อันนี้คือท่าที่จะเป็นท่าหลักในเพลงนี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราต้องเต้นแบบนี้กันด้วยนะครับขอเชิญนิดนึงนะฮะซ้อมดูก่อนซ้อมดูก่อน1
ใช่ค่ะ
2 3ยกมือขึ้นมาชี้ปั๊บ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 ด้านบนปั๊บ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 ทุกครั้งที่น้อยยาเต้นต้องมีเสียงแบบนี้ต้องมีท่าแบบนี้อยู่ด้วย นะฮะเราอยู่ด้วยนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะฮะตอนทีมงานก็พร้อมทุกคนพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ไปรับฟังเพลงเพราะๆน่ารักน่ารักและวันสบายๆแบบนี้กับวันอาทิตย์จากน้องญาญ่าอุรัสยาเซเว่นครับ
ขอบคุณค่ะ